สวัสดีสบายดีอยู่ที่ขอนแก่นเราเดอ้อน้องตุ๊กออกเดินทางตั้งแต่มือที่น้องตุ๊กมาหอดอ่ะเลี้ยงจันนะแล้วน้องตุ๊กก็เดินทางแบบกระทันหัน,หนออกมาอ่าอ่าด้านน้องคายแล้ว็ัโตรถดูด้านนอา้องคา,ายออกมา ระยองเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอยู่ระยองละเด้อตอนนี้น้องตุ๊กอัดคลิปอยู่อันนี้ก็ภายในรถที่น้องตุ๊กนั่งมาเด้อจ้าปกตินี่น้องตุ๊กเป็นคนเมารถแห้งเนาะทุกคนต้องได้กินยาเท่านั้นถึงจะมาถึงเรียงจันทุกข้างเนาะแต่ข้างนี้คือน้องตุ๊กบ่เมารถเลยเพราะว่าถนนยูไทยคือดีมากทุกคนให้เรน้องตุ๊กบ่เมารถเลยคือทุกอย่าง ้องตุกมาก,กับอันพี่หน่อยเด้อทุกคนดีมากถนนดีมากมีหลายสายมากรถเยอะมากเราทุกคนตะลึงตึงตังตะลึงมากนี่ก็เป็นการข้งแลกพี่พี่รถทัวร์ข้ามประเทศอีกหนึ่ข้างเนาะทุกคนข้างที่แล้วลงตุกมาแมนมากับรถตู้เรามากับอันเพื่อนของแม่แอนแต่สุดนี้คือ น้องตุกมากับพี่หน่อยคือการขี่รถตู้มาเป็นการเปิดโลกเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของน้องตุกเลยนี่น้องตุกมาครั้งนี้แล้วน้องตุกกลับไปใดก็คือครั้งนาน,น้องตุกสามารถมเองใดเนาะมาเองใดไปจากอ่าจังหวัดอื่นใดถ้า้องตุกอ่าสมาถมาใดไปใดก็คือน้องตุกสมารถเดินทางคนเดียวไดเนาะทุกคน ขาขากับกับคนเดียวได้คือโคตรเก่งภูมเจอในตัวเองเลยเย็นนี้มาจอดอยู่ที่สถานีโคราชคนเยอะมากขายของเยอะมากแต่ลงตุ๊กไม่ลงนะจ๊ะเพราะลงตุกนั่งคนละที่กับพี่หน่อยก็เลยไม่ลงค่ะก็เลยเดินทางต่อปาโธถนนดูเมืออคนไม่เคยเห็นอะไรมาก,ก่อนทุกคนจะดูถนนหนทางบ้านเมืองเขาสะอาดมากเลย อมองหาขยะไม่มีเลยค่ะหนูก็พูดไทยไปแล้วเนาะทุกคนน้องตุ๊กขอเข้าเมืองตาหลิวขอหลิวต,ตาตานะจ๊ะะวาน้องตุ๊กมาเที่ยวทางนี้กะคือมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆของตุ๊กเลยบานเมืองอย่งังถนนหนนทางคือแบบเป็นทีนาตื่นตาต,ต,ตื่นใจแฮงเอาทุกคนหน้ามองหน้าเบิ้งไปเมื่อคือแบบบานตัวเองโบมีเนาะทุกคนเนาะก็ลเลยอยากเบิง้งอยากเห็น บังทุกสิ่งทุกอย่างคือเกือบบ่ได้นอนแต่ว่าก็นอนหลับดีมากปกติน้องตุ๊กจะเป็นคนถี่เมาลถดเมาลถดสุดๆเลยแหละทุกคนแต่า่าในการเดินทางครั้งนี้อ่ะหลังจากถี่ขาหมอด้ดานน้องคายก็บ่ฮูซึกเมาลถดเลยทุกคนคือแบบสบาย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 ,สบายคือแบบขี่รถนิ่มมากนิ่มมากๆเออแล้วก็ฮูสึกแบบโอ้สบายจริง รถทัวร์รถนีมาเขาจะบอกเอาเต็มคือ,อยูเสือเ้ยคือ,อยูเสือนี่เขาถ้า่ารถเต็มนี่ก็จะมีคนแบบหนังเสริมมาอีกนะแต่นี่คือเต็มเท่าไหร่ตังที่นางมีเท่าเดิแมแบบคือหนังเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะนี่ตอนนี้กระตุนสาวมาโอ้โหถนนโคตรสะอาดโคตรสวยเลยถนนดีมากทุกคนโคตรดีเลยแหละ ตุ๊กอยากให้บ้านน้องตุ๊กเป็นแบบนี้บ้างอะแต่ที่นี่รถเยอะมากรถมีรถทัวร์เยอะมากคนก็ดเดินทางเยอะมากมีทั้งคนลาวมีทั้งคนไทยที่เดินทางมาเที่ยวบ้างมาทํางานบ้างน้องตุ๊กรู้ว่า,ารู้จักพี่หน่อยเนาะพี่หน่อยชอบพูดว่าระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมเป็นเมืองท่องเที่ยวเนาะคนจะ เดินทางกันมาเยอะมาเที่ยวเยอะมาทำงานเยอะน้องตุ๊กก็เลยแบบดูขี่รถมาแล้วก็ดูแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเยอะนะไมะ่น้องตุ๊กบริไทยคลิปหลายพอน้องตุกง๊กโบหงู์เราวะคนข้างๆเฮาจะโอเคบบที่จะเข้ากองกับเฮาน้องตุ๊กก็เลยบริไทยแล้วก็มีแอบแอปไทยน้อยนึงมีแอปไทยน้อยนึงพอมีคลิปมา เราสุดคนพังว่านงตุ๊กนี่นะมาหวัดประเทศไทยละเด้อแล้วก็มาผมกับพี่น้อยแล้วก็ขากลับอาจจะกลับคนเดียวหรือว่าสองคนพอจะมีเพื่อนเนาะมาคัากกาอาจจะคนเดียวเพื่อนร่วมทางเยอะอยู่เพื่อนร่วมทางเยอะอยู่ทุกคนมาเป็นกําลังเจอห้ลงตุ๊กเด้อซือหลงตุ๊กมาเที่ยวคนเดียวอ่าถือว่าเป็นการเที่ยวคนเดียวซะเนาะแต่ ีตอนซาซาาเดอมาหอนละเดอร์ละยองอทุกคนเนี่ยนี่งตุก๊กกลมาหอนละยองเนาะเดินทางตั้งแต่เมื่อวันที่หกจนมาหอนละยองเนาะวันที่แปดพา,าเดินทางว่ะวันที่ ทีหกหันเหมือนออกจากซ่อเหนือมหาหอนเวียงจันประมาณนะ่ะสองโมงเนาะก็เลยเข้าไปอ้ามนามอยู่ห้งแฮมก็เลยทำอิดปัจิพักอยู่ห้งแฮมสักหนึงคืนแล้ะจึงจะออกมานายองแต่ว่าพอดีพี่น้อยเผิ่นมีงานด่วนเฮาก็เลยออกมาก่อนกำหนดมื้อนี่อ่าเดี๋ยวนี้มื้อนี้วันที่แปดน้องตุ๊กก็ได้ออกมาจากเอ่อ ออกบันทีเจ็ดเนาะออกจากตลาดเศ้าคือนั่งรถทัวร์มาขามหัวมาระ,ะยองมาประเทศไทยมหาหอดประเทศไทยจังหวัดระยองประมาณวันที่ 8, แปดเด็ดคนบ่เมาลถเลยขี่รถสํมเนือเสือเมารถแต่ว่าขี่รถขามมาพังไทยคือถนนดีแห้งบ่เมารุดเลยจ้า วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะทุกคนที่น้องตุ๊กอยู่ที่ระยองอยู่ที่ประเทศไทยเด้อเดี๋ยวนี้น้องตุ๊กมาเที่ยวประเทศไทยติดตามห้อยตามพี่หน่อยกับมาบ้านเขาเนะาะด่าดีใจมากเลยที่ได้มาดูจากร้านนี้วันนี้มาซื้อกับข้าวกับพี่หน่อยญาติพี่หน่อยเนาะ Ooh, ลงไปด in ูร in ้านเขาสักนิดน totally. ึงป้าพูดสะอาดเลยทุกคนอี้ต่น้าแซบเนี่ยเลยก็น่าแซบน้ำหนักต้องขึ้นแน่ๆกับบ้านเนี่ยดูจากโต๊ะดูจากเครื่องของห้องเครื่องใช้แมงวันสักตัวยังไม่มีเลยทุกคนโคตรตะลึงเลยโอ้โหดูสี่สะอาดมากเลยอ่ะแต่ขออนุญาต เจ้าของร้านเพื่อเดิเพิ่อนมาให้ถ่ายได้แต่ว่าถ่ายหน้าเพิ่นน้องตุ๊กไปที่ไหนน้องตุ๊กก็ต้องถามก่อนเนาะเพราะว่าเรามาบ้านเขาเมืองเขาเนาะเราไม่รู้ว่าตรงไหนให้ถ่ายได้บ้างอะไรพูดได้บ้างอันคือบริเวณบ้านบ้านอ่าบ้านที่น้องตุ๊กมาซื้อกับข้าวกับข้าวเยอะมากกินไม่หวานไม่ไหวเลยทุกคน มีแต่แน,นวอร่อยอร่อยแซ่บแซ่ดีใจมากเลยมีอโอกาสได้มาก็ถือ,อว่าเป็นการเริ่มต้นตสิ่งใหม,ม,<า>ม่เดือนมูใหม่ปีใหม่เป็นการเริ่มประสบการณ์ใหม่ของตงุ๊กนนจาทุกคนน้องต๊กเริ่มจะ อยากทัวร์มากขึ้นทุกคนมาเป็นกำลังใจดูคลิปดูโฆษณาให้น้องตุ๊กด้วยนะคะถึงเป็นยังไงก็ช่วยติดตามหนูหน่อยนะคะสบายดียงนดีตอนครับคัสซึสองน้องตุ๊กสาวลาสเหนือเด้อ <c oughs> เดี๋ยวนี้น้องตุ๊กอยู่ละยองเดี๋ยวนี้กำลังมาเลาะตลาดเป็นตลาดนัด <c oughs> ตลาดนัด <c oughs> ตลาดนัดบ้ <c oughs> านหนองละลอกบ้านบางละลอกน้องน้องน้องละลอกออไปดูค่ะ ุกคนมีอะไรขายบ้างข้าไทยแล้วพูดไทยจะแล้วตามตามป้าไปค่ะป้าคือพี่สาวพี่หน่อยเด้อทุกคนป้าไม่จะฆ่าให้เด้อเด้อพี่เดี๋ยวพี่เดินถืออย่างนี่ยมีใครได้ไหม สะอาดมากเลยไม่เห็นแวงมันเลยเขาขายหม,มูกิโลละเท่าไหร่แล้วท่งขวากัหันในนี่น้นอยหกส,สิบนะอาสา่เพอร์โลสะอาดมากเลยในตลาดฮะ ลังบอกนั่นเลยก็ได้หนูมดก้เอาเขียนให้ด้วยแหละพี่แฉกไว้ล้ได้ค่ะแต่เอาทั้งก้อนเลยใช่ไหมคะแม่ทั้ทั้งก้อนเลยสามร้อยนค่ะในห ูมปลาอะไรอะคะเรียกปลาครับคล้ายปลาทูนะเออไม่ใช่ปลาถั่วเขาเรียกปลาสีขนทองอ๋อใช่สีขนทองไหมเนี่ยสีขนทอครับเป็นตัวใหญ่ด้วยเจ๊นะตัวใหญ่เนื้อเยอะตัวใหญ่เนื้อเยอะกว่า ใหญ่เกินนะเอาหัวออกเพื่เลยก็ได้จะตัดหัวออกไปเลยครับหัวไปเลยครับคือใหญ่มากยินทีเพิ่งจะกินหมดเลยอ๋อปลาที่หนูกินนี่ okay. นใช terminal terminal ่ไหมใช่ใช่ที่ทำห่อซีอิ๊อ๋อตัดท่อดนี่เนี่ยขายท่อนไ่ยขายท่อนจะขายคืนตัวครับคืนตัวขายไหมขายไหมขายครับนไม่ขายเป็นเรื่องไม่ขายเป็นเรื่อง เอาครึ่งตัวก็กินไม่ไหวไหลายอย่างเอหาหหัวาเอาเนี่ยกำฟัรงรอปลาอ๋อมีน้ำมะกรูดให้ล้างมือด้วยดับกลิ่นตั้งเรือหมดแล้วคุณผู้ชมเอาตัวไหนครับตัวไหนสดออกตัวไปเลยเอาครึ่ง โลห้าเอาตัวเอาหางอะไรแพี่เอากลางประมาณนี้โอเจริงจริงท่อนนี้มันจะดีแต่เอาท่อนลวดร้อยหกพี่ที่ลวด้กี่พี่ลวดหกพี่พี่ ากนาัาบาจดไมาลกจ้าูก็รู้แล้วอร่อยแน่นอนติดบ้าจ้าเอาสองตำตำกับติดบ้าำเดียวกับติบาต้องกากหมติบ้า ไหนหยิบไมมยังมาคนีไนนี mm ้เิดเหนแบนี้นะป็นเล็กๆอยงนี้คะีเหล็กป่นี่ย่าจ้ะมีลูกเดียวเนี่ยยาวเนี่ยนีลูกเดียวอ้เอาเอาสักลุมไงมีลูกเดียวเนี้ยจ้ะ ดูะนะเดียวนะคนนทีเดียวไปเลยนะใชนน่ไหมราว่าคนน้ลอเมือนนนเลยไมดต้นทีพระเจ้าคนละเจ้ากันร้าน่าไฟที่บา้านมองรู้ไเม่อดถูนเน์เหมือนแม่เลยเดินทางไหนเดินทีน่แต <c oughs> ่กงานตลาดนะอ๋ะอไม่อะไม่ปวดขนาดนั้น <c oughs> จะเอามาล้วจะไปตำร้่นตำไหมปวดท้องปวดปวดท้องแล้วหรือยังไงกลัวกินไปแล้วมันจะปวดท้องเพราะอากาศร้อนให้แฮปปรับสักสองสามวันก่อนทำไมพุ่งลั่นเดินใช่ไหมหใจใจหยาม ล<ะ>ตลาดหน่าเดินมากของเยอะมากด้วยทุกคนตื่นตาตื่นใจโอ้โหนะตื่นตาตื่นใจของทำไมเยอะขนาดนี้นนนะจะซื้ออะไร

ร้านสะอาดสวยน่าซื้อมากน้ำมันวันนี้กินทั้งวันเลยนะอันไหนก็ได้อันนี้อันอัอันนี้คืออะไร เจี๊ยตีมันามันมีปลาไหจ้าปหมจ้ากไรเนี่ยม็มไหมจ้าดีเลยทนี้ะต้องข้าเนได้เลยไเลยแมเจมมี่ไครจะมือนี้าุ เดี๋ยวใครก็ไปดูสมัดยดกันได้ันนี้ก็จะเอาตามมาแจกร้าลยแดนึงแจกร้าวม่พี่ไม้เป็นมาเนี่ยเป็ม้าไม่จะเป็นมาเจอกันไปที่ท่อนแจกอะเอ๊ยไม่รู้เด็กเยแจกพี่รังตายต้อยอนหลังหน่อยนะได้นะเขาถูกยากร้อดกันหลังตามมเดี๋ยวโดนจับนุ่มหวานกันนุ่หวา

นม่คนขา,ายเด้อขออยากขายเด้อขายแม่ค้าสวยๆขายกิโลแล้วเท่าไหร่ขายกิโลละสอง้อยหกสิบสองร้อยหกสิบ้แต่ทายโอ,อ,อ,อใสแกงเห็ดทาะกน,น,นี้ได้ได้ย่งเนี่ยถึงกิโลอ่ะ แถมตองนี่แเหล็กด้วยไข่อยไถ่ยหนาเกรียดปากเลยยิ่งเคยมาเนี่ยลอยสามแต่โดนไม่ไข่น้อยเลยนะกุ้งสดมากเลยนี่คือขาประจำนี่ต้องแถมนะไปเที่ยวกันแล้วแล้วที่แถมเนี่ยไปไเลยตองแถมสิ không เปียกขนมซันส <rapper> ีสวยมากเลยเสกประเทศเพื <More eating> ่อนบ้านขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะุ่าย20สบาทน่ากินมาก ก่อนเลยนะคะหอหมกปลาช่อนปลาอินทรีย์ทรห่อละทุกหอห่อละ20บาทแถมฟรีแถมฟรีอะไรแถมฟรีเวลา มีใบตองกับถุงสงสัยลูกค้าประจำเลยยม่กลกันจะฆ่ากันปป็เป็นมาหนะมมดล้วิ๊กเขาอะไร่ไแต่มา้ลยหนุเป็นมาเนะสวยมากทำห่อสวยมาก

ยังยังยังอยู่อีกหลายวันยังอยู่อีกหลายวันยังอยู่อีกหลายวันแบบหมดแล้วมั้ยสังหมเสกในี่ฮาเดินทางออกจากตลาดกลับบ้านเด้อทุกคนหมู่บ้านเขาเจ้านี่นะอันส่วนหลายจะปลูกต้นไม้เนาะทุกคนต้นไม้กินมากบ่ต้นไม้อ่าที่เป็นผลไม้อ่ะผลไม้ที่ สามารถกินได้ขายได้ส่วนมากเลยทุกคนหน้าบ้านเกือบทุกบ้านถือว่ามีมีหมดแายกาบางบ้านก็ขายของบางบ้านก็หลายอย่างทุกคนแต่สังเกตดูแล้วจากที่ที่ดูมาตามทางแล้วก็ถนนหนทางป้ายโฆษณาจะเยอะมากแต่แล้วก็พื้นที่ส่วนมากก็สะอาดมากเลย พยาาไม่มีเลยค่ะสะอาดมากทางทุกคนช่วยติดตามช่วยดูคลิปอ่าดูคลิปดูโฆษณาเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กเด้อเดนี่คือการเปิดประสบการณ์ใหม่ของตุก๊กเปิดประสบการณ์ที่เดินทางไกลๆข้ามประเทศเนาะตั้งแต่ท้ายปีท้ายเดือน12ตั้งแต่วันที่8ที่9เดือน12 จนถึงเดี๋ยวนี้น้องตุกยังเที่ยวอยู่ฝากทุกคนดูคลิปแชร์คลิปให้น้องตุกเด้อ